สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะเชนี่ เฮ้อหายไปนานเลยอะ หายไปซะนานเลยคิดถึง ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาคือรถตำรวจเรือน จำใช่ปะจำไม่ผิด มันเป็นจี้ที่ดีมากใช่เพราะผมแอบไปส่องมาแล้ว ส่วนความสามารถก็50เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์ค50จากศัตรูที่เดินผ่านและขังกรง กักขังคุกอะเพิ่ม20ว่าไม่แสดงผลนะ จี้อันเนี้ย ไว้เดี๋ยวอธิบายแล้วกัน ส่วนการตามหาก็สุ่มเหมือนเดิมแหละ ซึ่งผมสุ่มไปแล้ว ขาดอันเดียว ซึ่งเพชรหมดแล้วเหลือ50ก็ลงหลีกเพชร วันนี้จะมารีวิวอีเวนต์หรือจะลงหลีกเพชรดีนะ เราจะเป็นวิลเลเจอร์ใน Minecraft ไปด้วยกัน เป็น จะ ด่านอารีนาต้องเจออีโตโถแน่เลย ก็ มันอีเวนต์อ่ะ มันหมด2วัน มันมี2วัน วันเนี้ย ไปดูวันที่แน่นอนเลยแล้วกัน หมดวันที่10วันนี้วันที่8อีก2วัน อีก2วัน พรุ่งนี้ล็อกอินจะได้500เพชร ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสุ่มให้ดู เพราะจี้เนี่ยเป็นจี้กักขังที่ดีมากอธิบายเลยแล้วกัน จี้กักขังกรง กักขังคุกเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันจะส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุก แต่มันจะขังกรงเหมือนหมวกวิกตอรี่อ่ะ เหมือนหมวกสงกรานต์ ในอี ระบังเนี่ย มันจะขังกรงใช่ปะ แล้ว เขาจะจ่ายค่าผ่านทางในเทิร์นของเขา แล้วยุ้ยขมอนทางเหมือนกับเงานาเดียจะไม่ออก จี้บิน VP จะไม่ออก แล้วก็อะไรยุ้ยขมอนทางไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นมันดีมาก ผมก็เลยว่าน่าสน แป๊บนึงนะ ซึ่งผมว่ามันดีมาก ซึ่งผมจะหาแน่นอนแบบ 100% ก็ไม่มีอะไรละ เฮ้อ เอาล่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย